ของใครเขาหนาโทรศัพท์ตัวเองอ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ น้องลิตามาหาพ่อเร็วพ่อได้สดแล้วนะ โอเคใส่ไปพ่อนะมานี่มานี่มาเร็วๆ
ตอนนี้นี่มันถึงนี่
สวัสดีครับพี่น้องอ่ะสวัสดีค่ะ FC ด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปได้ไหมไปได้ใกล้ไหม ได้ใกล้ไหม ถอยมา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 
ไปไม่ทีเนี่ย
พ่อปู พ่อปูสวัสดีสิแน่ พ่อปูคนเดิมมาแล้วเจ้าถิ่นเมืองอุดรมาแล้ว
เถือกล้มเป็นประจำทุกค่ำคืน
ให้เขาลุ่มแน่ยังมากระไดเขาลุ่มแน่
ขมันขมันขมัน
เออให้เขาปองไล่แน่
ฟองโลด
เออ
พี่ถอยมาหามานั่งข้างหลัง
จ้าเดี๋ยวขยับไปอ่ะให้ตัดไปเดี๋ยวพ่อก่อนพ่อนี้เอาไหม
มานั่งอย่างนี้ล่ะ
โอเค
เออแบบ
เฮ้ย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  เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่แพรวก่อน สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนตอนนี้เราอยู่อุดรธานีแล้วนะฮะมาย้อนหลังวันแม่ที่อุดรธานี เอาน้องตามมาลูก มาเลยล่ะ
มันก็จี
เออน้องตามมานั่งข้างยาย
สบายดีกันเนาะมัน
โอเค มาหาพ่อเราดู สวัสดีค่ะแชร์แล้วครับวันนี้อยู่ที่อุดรธานีพี่น้องอยู่ที่อุดรธานี ลูกไข่เรียนกิจสาลายอยู่ น้องตัวเกียวก็นอนอยู่นี่ ตัวเกียวอยู่เนี่ยมุงก็ป้าแจ๋วจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำ น้ำอ้อยมาลูกน้ำอ้อยมา โอเค ฝุ่นไปหน้าทางง่ายฝุ่นแล้ว แม่สวัสดี FC แน่ ฮัลโหล
จุดกระดาษทิชชู่เนี่ย
ทักทาย FC ก่อน สวัสดีจ้า FC ทักทาย FC เนี่ยบ๊ายบาย FC สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านี่มาหนูมานี่หนูมานี่หนูมานี่อย่านะอย่านะโอ้ย ลูกไข่กำลังเขือกกินอะไร อยู่บ้านใครคะอยู่บ้านคอยเนี่ยแหละพี่น้องอยู่อุดรเนี่ยแหละ อยู่อุดรธานี ตอนนี้อยู่อุดรพี่น้องสวัสดีครับ อันนี้ไล่สดด้วยนี่ คนเบิ่งทั่วโลก กระจอกกำลังเบิ่งเมียทั่วโลกเลย คุณย่าแข็งแรงปีนี้เท่าไหร่นะป้าปูแปดเท่าไหร่
82ค่ะ
82แล้ว
น้ำตาลไปนั่งกันข้าง
82 ก็เหมือนโตเกียวเลยนะโอ้ยเสียหาน้ำตาลสุดฤทธิ์เหมือนโตเกียวแล้วโตเกียวผมขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะ
แม่โต ไป สุดแล้ว เอาไปแม่อีหล่ะ
เดี๋ยวมากับมาดอก เดี๋ยววันนี้จะมาไหว้คุณย่าเดี๋ยวรอแม่แพรวขี้แตกก่อน
โอ้ยเสือ
ไม่มีใครมานวดขาให้ย่าจันเลยนะ จะได้ของเล่นไหมล่ะย่าจันมีของเล่นอยู่ในห้องนะ2 อันเลยนะ ได้ไหมล่ะทีนี้น่ะเป็นเสือเลยนะ เร็วๆ
น้ำอ้อยพาน้องมาเนี่ย
พี่ไปด้วยเหรอนะงั้นอ่ะ
จะได้เสือไหมเนาะได้ของเล่นไหมเนาะ
เอานะเอาสาลายเพิ่นมานำ
ซื้อสลายหนูมาด้วยก็ได
เพิ่นอยู่หันน่ะเพราะว่าสาลายเพิ่น
้ โอเค อ่ะพี่น้ำตาลจับอุ้มน้องมาหน่อยแล้ว
นวดขาให้ย่าเร็วปะ มา
โว้ย
นวดขาให้ย่าแล้วนะนวดขาให้ย่าเร็ว
นางเอกเอ้ย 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 นางเอก
อันนี้ลู
โอ้ยจุ๊บโอ้โอ้
กคุณเอืองกับลูกคุณบุญรอดนะ
อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บหน่อย
คุณเอืองนี่คือลูกยายจันคุณบุญรอดก็ลูกยายจันที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
สวัสดี 8,400 ท่านด้วย เดี๋ยวรอบ
น้ำบอยมานั่งนี่น้องค่อยไป
ไปแพ้ว อยู่นี่แหละมันก็อ้อมดีแหละ
น้ำบอยนั่งอยู่ข้างนั้นนะลูก ว่าสั่นน้ำนั่ง
น้องน้ำตาลก็มาด้วยบอจ้ากันมา ไพ่เบิงคุณพ่อ ครับลุงเคียน สวัสดีจ้า จีบแล้วจีบแล้ว เริ่มจีบแล้วคุณพ่อ จีบเบา
เสือเพิ่นนะ
เสือคือจาบเถอะ
เสือรอแล้วเป็นเสือแก้
แมนบอ คือยังเคยเห็นอยู่ใส่แต่เสือตัวนี้
มันเป็นบ่อยมั้ง
ฮะ คือยังเคยเห็นอยู่ใส่เนี่ยแหละพี่น้องเสือตัวนี้มันเคยเห็นอยู่ไหนเลย เสือตัวนี้แหละไม่เสือตัวนี้แหละที่ใส่อะ ลุงเคนมาครั้งแรกใช่ไหมนี่ มาแต่หลังนู่นเนาะมาแต่บ้านเลื่อม
แมนหลังนี้ลงมาเจอเลยครับ
มาครั้งแรก แล้วก็จีบเบา จีบเบา จีบเบาระวังเด้อมันเขียวทางลงมันเขียวๆจังหน่อยเด้อ
ข้างโค้งมีแรงกินกันอยู่บ่
ไม่มีเอาทางนั้นสิออกทางกว้างๆเลยสิ ออกทางกว้างๆ
เอาว่า
เตรียมดอกไม้แล้ว
ดียายก่อนเร็ว
เตรียมดอกไม้ว่าแล้วนี่ไงแม่แพรวไปแวะซื้อมา
ป้าปูก็ซื้อมาอยู่นะ
แม่แพรวไปแวะซื้อมา
ป้าปูก็ซื้อมาอยู่นะ
มาลาพวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา
พวกอะไรที่ป้าปูซื้อมานะปูซื้อมา
วันอย่างฮึ เพลงนี้เขาร้องวันอย่างวันคู่บ่
อันนั้น
โอ้แม่
อันนั้นก็แบบความสารพัด ของภาษา
แม่แพรวขี้ยังแม่แพรวใส่เสื้อให้แม่หน่อยสวยๆเสื้อตัวนี้เด้อเราใส่แปน
ไปวัด
ไปทุกไป
เสือคุ้มง่ายถ้าไปยินตัว
ไม่ไปเอาไอ้ฟินแลนด์มาหน่อยไหมพวกฟินแลนด์มาตัวนี้เนี่ยจำได้ไหมพวกฝรั่งฟินแลนด์มาน่ะก็เสื้อตัวนี้แหละ
ผู้การ
ใส่ดีๆใส่กางเกงดีๆสิ
โอ้ย
มันหัวถือก็ได้ มันปริแล้วลูก
มันหัวอะไรมันแน่น
หรือว่าดูกับคู่ครูดีจะไปของนะ
ข้า เอ้ยบอมเสียงนะบอก
82บ่82คุณย่าเกิด2485ทรงผมเทจ้าอันนี้ลูกสาวคุณตาไหนได้นี่ป้าปูตาไหนสวัสดี10,000ท่านครับ10,000ท่าน10,000ท่าน
สวัสดี ก็คือพี่เหรอ
ทรงผมจ้าบมากจากคุณย่า
อันนี้ของป้าปู
จ้า เหมือนใครเนี่ย
อันนี้ของใครนี่
เอ้า อันนี้เหรอเราซื้อมาสรุป แล้วอันนั้นพานของใคร
ไม่รู้ล่ะจะแต่ง
ไม่อันนี้เหรอของเราแหละ
มันหลายคน
เราหยิบมาถุงผิด
บุราแล้วเนี่ย
อันนี้เตรียมใช่ไหม แสดงว่าอันนั้นของพ่อปูในพานของพ่อปูซื้อมา เพราะเป็นอย่างดอกเอาไว้น้ำกันน้ำลายไม่ได้ลายหลุด มาชมด้วยจ้า ป้าน้ำตาคืองามเถอะลูกเมื่อพระเอกก็นางเอกปื๊ด หน้าเหมือนกันเลย
จมูกเหมือนกัน
เออจมูกเหมือนกันมากเลยนะ
พี่ก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนกูไม่เหมือน บุ้ยถาดนารักกุบกิบอันนั้นดอกไม้ลงลูก ถาดมาลาพวงดอกไม้ เอออันนี้แหละเราซื้อมาอันนี้แหละ แมนอันนั้นเขาปูวายุ
โมแมนของพ่อปูอันละน้อย
บ่ อันนี้เขาซื้อมาอันไง
ไม่อันใหญ่เอาไว้ไอ้นาริตาไหว้ป้ากับ
โอ้บ่
อันนี้เอาไว้
อันนี้ว่าอีกต่างหากเขาว่าอยู่
ขอโทษขอโทษ
ไหว้ป้าแต้วไหว้ป้าแต้วไหว้ป้าแต้ว
พระจันทร์นะ
เอาตอนนั้นมาของปูมา
ไม่อันนี้ของพ่อปู
เออของปูมา บุ้ย
น้ำอ้อย
เอาไว้ไหว้สารหรือเปล่านี่
ตื่นออกใหม่ได้กันเนี่ย โตเกียวโตเกียว
อันนี้ของไอ้รอด
เอาแล้วจะเดียว
ของน้ารอด ของน้ารอด
พี่งบกี่บาทนี่
80 บาท
โตเกียวโตเกียว
ของน้าปู
นี่นะเปียวจ้ะ
อันนี้ของน้ำอ้อย
หนูบอกพี่ให้งบยายดี
ข้างไหนเงินบาทหน้าไหนมึงใครขั้นน่ะใจมันแล้ว
ผู้ใดล่ะ อุ้ย มาทำเวลาเลยลูกเขากำลังจะเข้าพิธี
อันนี้ของเจียว
<laughs> สวัสดีค่ะน้องโกกิเบอรี่ชาแนล เพื่อที่ปรึกษาคลินิกทองหนอกคลินิกสาขาอุดรธานี พาแม่มาเดินนั้น มาเลย
แปลว่า
มาเร็วบอกพ่อมาสิตาลไป
เออนาหลอดมาแน่นะปู่อันนี้เอ๊ะบอกพี่
อะไรกินไหม
จะไหวย่าแล้วจ้ะ
ใครอ่ะ
ของอะไรของพ่อของเรา
เออ นี่แหละผู้นี้ไปก้อนหนึ่งผู้นี้มารับขวัญยาได้นี่ คนสำคัญนี่
บอกเป็นอย่างเราย้อนหลังอะไรมันหลับ
เอาให้นาหลอดเนี่ย
ทำมาละสมัครกับมาละ
แต่มันว่ามีโทรศัพท์ฝากเลยสิ
โอ๊ย
อะไรวะ ตามมานี่ตามมาหาพ่อ
ของพ่อ
ของพ่อ
อันนี้ของลิตาค่ะโอเค
ไฟมันเหลืองไหม
ไม่เดี๋ยวหรอก ไปใกล้ๆกว่านี้ไหมคะมันไกลเกินไปค่ะลูก
ใกล้ๆยาก
ไปอีกนิดนึง
ขอโทษด้วยจ้า
อ้าว สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนนะ
พูดค่ะลูก
ย่านะพูดสิ
ย่าจ๋า สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อายุยืน
เสียงดัง
อายุยืนยาว หมื่นหมื่นปี สาธุ
สาธุ
อ้าวนี่
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เอาให้ย่าลูก
เด้อ
เอาย่าลูก
แข็งแรง
ลุกขึ้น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 ใกล้ๆย่า
ฮาลีฮาลีย่า
สวยๆกอดย่าด้วย
กอดย่าเลยกอดย่า
กอดย่าด้วยค่ะ
โว้
โอ้ยแม่กอดคักเลยเนาะย่ากันนะ
อ่ะ กอดด้วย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 
กอดลูกเอ้ย
เอาปูจะให้ไหมล่ะ
กลัว
เล่นละครอีกแล้วเล่นละครนะเรา
อ่ะกราบกราบอ่ะนั่งลงกราบยังไงคุณครูสอนว่าให้กราบยังไงลูก อ่ะ
เออบอแบมือเก่งแถมหูเนาะบ่ต้องแบ
พอแล้ว
อย่าแบมือลูก เช็ด
พอแล้วเอา ของอันนี้ของใครนะ
ของหนู
เอาทำสิ
ป้าเข้าไป
เด็กๆทำสิ
โอเคมาเราถอยค่ะ
งั้น
เราถอยให้น้ำตาลค่ะ
บอ
เข้ามาไม่รอดเข้ามา
คุณพ่อบุญรอด
แล้วปูซื้อยังนี่
ได้หมดได้หมดเลยลูก
เบลมาก
ไม่
อ๋อนะบอย
โอ้ยวันเด็กกว่าอีกแล้ว
เหมือนเดิมนะครับอายุยืนหมื่นหมื่นปี ที่เก้าเลยละ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันทีเดียวเลยนะ
กอดแม่ดีๆบุญรอดกอดหอมน้ำ
ไม่พอพอละ
หอมแล้วน้ำ
ไม่เอาหรอก
มึงหอมแม่เนี่ยขอร้อง
คือคือ
เฮ้ยเนาะ
ให้เราหอมเนี่ยเราอยากหอมมึง
คือนั่นแหละคืออยู่หันหลักมันมีคนหนึ่งคืออยู่ไหนมีไหนแค่มีคนหนึ่งแบบนี้
บอกไว้เด้อหอมเด้อ
น้ำตาลน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลนี่เป็นหลานเป็นลูกของลูกสาวผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้อง
กอดยายน้ำหอมแล้วน้ำเด้อ
เป็นลูกของลูกสาวผู้ใหญ่ของย่าจัน
ของน้ำอ้อย
แม่น้ำตาลนี่เป็นเอื้อยมูแม่น้ำตาลนี่เป็นเอื้อยป้าปู
หอมแล้วน้ำกอดน้ำหอมแห้งๆหอมฟอดฟอดแม่มึงเข้าใจว่าฟอดฟอดน่ะ
มึงบอกให้ฝาดมึงบอกได้มรดกตกทอดนะ
เข้าใจนะ
20 ล้านกูยึดนะ
ขอพื้นที่อยู่นะแบบ
20 ล้านกูยึดแล้วนะตอนนี้
ถ้ากูฉีกเรียบร้อยนะ
ป้าน้ำตาล
กฎหมายเราอนุญาตนะ
น้ำตาลมีมรดกเป็น20 ล้านเลยเหรอ
ซอ
ซอตาล
นี่มัน
อันนี้เหลือให้ป้าปูก็ได้
ปะปูจ้า
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยได้
น้ำอ้อย พอปูระบายแล้วละ
ได้หมดปะปูไหวทุกมือ24 โมง
น้องน้ำอ้อย น้องไหว้น้องโกกีเบอรี่
อันนี้เป็น
ให้
เมื่อกี้เป็นคุณยายใช่ไหมนี่เป็นคุณย่านะทีเนี้ย
คุณย่า น้ำตาลเป็นยายคนเดียว
ใช่
มันก็เป็นยาเหมือน
บ๊อบบี้นะคนนี้ชื่อบ๊อบบี้นะยายยังไง
แม่นบอล ฉันมาจำอะไรแท้
ไม่น้อยจำได้
จำอะไรแท้บ๊อบบี้นะ
จำได้
ค่อยเอียงๆอะ
เพราะว่าเห็นล่าสุดน้องก็เป็นผู้ชายอยู่กันตอนนั้นนะ
จำไม่ได้หรอกผมจำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้
จำไม่ได้หรอ
แต่ว่าจำเสียงกับจำเบิ้งข้อจะได้หูหรอก ในตาขนาดนั้นน้ำตาลกันยังเบิ้งนิ้วเลย
แข็งแรงนะยายนะ
น้ำอ้อยจำไม่ได้แล้วกันน้ำอ้อยก็จำไม่ได้
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
แข็งแรงแข็งแรง
ก็วันที่ยายรถยายไปซื้อกางเกงให้ใครวันนั้นนะ
90 ปี100 ปีเด้อ
100 ปี
แล้วนักนะ
ถ้าอยู่ได้ 100 ปีแสดงว่าบ๊อบบี้
แล้วหนัก
เอาใส่
บ๊อบบี้ 100 ล้านพี่บิ๊กพันล้าน
น้ำตาลดิ
เออ 100 ปีเด้อ
น้ำตาลพันแสนล้านเลยมึง
คนที่อยู่ท่านคนที่อยู่เฝ้าท่านมันนอกคนอยู่นี่
คนอยู่ฝ่อไปก่อน
หลายกูไปเลย ปากกูทีกูในเงี้ยกูมึงด้วยเดียว
เออเซ็ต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 
โอเคมาถ่ายรูปสิถ่ายรูปด้วยกันสิโอ๊ยตายตายตาย ถ่ายรูปด้วยกันสิเร็วๆทำซาเดี๋ยวยายปวดหลังยายไปนอนละ
ไปอยู่กับพี่ตาลูก
นี่แต่มาลูกมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปมาเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปหมู
บอกว่าให้
มาเร็วลูกมา
แเอาเลยเอาเลย
action แชะเร็วลูก
ไอ้พลอยได้เออ
เอา
คนแชร์น้ำมูเนี่ยเขาแชร์ไป
อุ้ยเร็ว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 มันจะไม่ทันเลยตะเดี๋ยวหนูไม่มีรูปเลยนะเดี๋ยวหนูถามหาลิตะอยู่ไหนนะ
บอกว่า
อยู่ไหนเนี่ย
รวยแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรนะ
รวยรวยบอกว่า
แม่บอกแม่น้ำตาลเรื่อยๆบอกแม่แต่มันรวยโลแต่มันรวยทุกคนนั่นน่ะ
ไม่เอา
ใส่เงินจุดง่าย
เอากูไปนั่งข้างหันนั่งก็
ป้าก็อยู่เหรอ แล้วคนนั้นเราคนพูดเข้ามาให้เราหน่อย
นาริตะมาเร็วค่ะมา
นี่ตามมาเร็ว
นาริตะมาแม่มามาตลอดนาริตะมาเร็วๆมา
แม่
รอดนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาขอเราแห้งเลย
นาริตะ
อุ้ยเป็นหลังเราบอก
นาริตะนาริตะเอ้ย
เดี๋ยวนี้
นาริตามาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว
เดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ย
เอาเปิดผมยังเหรอ
ถึงแล้วไม่สวย
โมปีคือมียังเหมืองอ่ะ
เอา
เอา
ข้างหน้าล่ะ
ตั้ง หนาเพื่อดี
เอ้ยจะนอนเนี่ยตีบ๊อบบี้
บีเอาพ่อลงต่ำๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นแหละ
เห็นคุณพ่อปะนะ
เอ๊ะ
นาฬิตาก็ตัวเขียวขึ้นมา
นี่เครื่องสูงเอออย่างนั้นแหละ
เนี่ย
นาริตะมาเร็วค่ะเร็ว
ไหนบ้างล่ะ
นาริตามาหาแม่มาลูกมา
นาฬิตามาแล้ว
อุ้ยมีนี่ด้วยมีเลโก้ด้วยเลโก้ในจานด้วย
เลโก้เหรอ
พอแดงรับตา
ใคร น่ะสบายอีเดีย
เอาแม่
สามภาพรับตา
เนาะ
นาริตะมาเร็วๆลูกมาแล้วมาแล้วมา
เอาไหม
อ่ะ
แล้ว
มา
3 2 1 3 2 1
เออเอานอนลงมา
3 2 1พ่อมองกล้องค่ะ3 2 1
โอเค
ขอดูหน่อย
เลย
มีไลฟ์สดแล้วก็มีไลฟ์สดแล้วก็มี
ที่สุดในใดขอความรักและความเข้าใจแค่นั้นพอ
ค่ะ
เรื่องอื่นห้ามมาพูดกับข้าไปพูดกับไอ้รอดได้
คุยเรื่องเงินได้
น้องกบกีเท่าไร FC เนี่ยลูกป้าสวย
แล้วเรื่องเงิน
สวัสดีค่ะ
แห้ง
คือขาวดิ
มากูว่าข้างล่างก็คือผู้หญิงเหรอวะสั่น
15,000
ข้างหน้าแล้วคือ
สวัสดี15,000ท่าน
สวัสดี 15,000 ท่านนะค
อย่าใส่เสื้อยืดนะคะ
ใส่
ะ
อย่าใส่ยืดนะลูกนะอย่าใส่ชุดยืดนะ
อย่าใส่เสื้อกีฬานะ
ใส่เสื้อยืดไม่ได้จริง
หันหลังสิ
หันหลังเหมือนอะไร
กูคือผู้ยิ่งมากเลยขนาดก็คือ
แต่ว่าผิวเธออลามมากแบบ
อารามแม่หลักแม่อารามเก็บผิวนะแม่ไอ้นะป้า นายตากินนมพี่น้องนายตาอยู่ในมุง นายตาอยู่พุ่น นายตาเพิ่นเพิ่งอย่างแต่นอนเว้นน้ำ เออ ยังล่ะ สุขสันต์วันแม่ย้อนหลัง F ส่ง FC ด้วยนะครับพี่น้องมือนี้ก็เดินทางมาพาน้องโตเกียวมาพร้อม พาน้องโตเกียวมาพาน้องนาริตะมาด้วยแล้ววันนี้ป้าแจ๋วลุงเคนก็มาด้วยพี่น้องเนื่องในโอกาสวันแม่เด้อโดนเทือปีละเทือ แล้วก็มาอีก
เว้าความในใจแฟนคลับบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ
เออเบานะ
ตัวไกลแต่ใจอยู่ฝังแต้มจ๋าตาตึง
เออ
บ่ต้องว่าไอ้บิ๊กมาบ่ไอ้บิ๊กมาโอ้โหเห็นมันตลอด24 ชั่วโมงกูเบื่อเลย จ้า ฮะ
ฮะ อ๋อซอยหนึ่งไหม
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
แม่บอกเองบ่เคยบอกกับไรแม่สักเทื่อ
น่ารักมากค่ะขอบคุณครับผมน้องๆก็อยู่นี่แหละน้องๆหลานๆเด็กๆนะ
คุยอะไรแม่เนี่ย
ไม่อยาก
บอกเลยว่าสวัสดี
ซอยจิตรคำหนึ่งแล้วก็เข้ามาใน
หนึ่งค่ะพี่
ซอยสวายอุทิศ
ซอยสวายอุทิศหนึ่ง
แต่ก่อน
เอื้ออาทรไม่มีนะคะมีแต่นอกเมืองค่ะเอื้ออาทร
แต่ก่อนอ่ะเอิดมาซอยไซว่าอุทิศน่ะยาย
เอื้ออาทรในสอีก
เอาเงินมาขอ
ความหมายเห็นไปแล้วเด้
ซอยจิตรคำเออ
ขอเงินแม่
ไม่มันก็มาตามหมดไม่ใช่เหรอเวลาเราสั่งอะไรส่วนมากเนาะ
แต่ว่าหมูเขาถึงอยู่บอก
ได้ยินข่าวว่าบอกว่าลูกหลานด้วยด้วย
ใช่แต่ว่าหมายเหตุไปแล้วว่าบ้านเลขที่นี้
เยอะอยู่แล้วก็ยากเลย
เดิน
มันจะทำไมต้นต้นหนัก
ส่งให้ในแชทส่งให้ในแชท
ไกลมากเลยนะ ผู้ชาย
ผู้ชายโทรมาค่ะ
ว่าพี่
แฟน
เห็นมัน20 บาท
จิตรประพาน
เออเห็นมัน20
อ๋อได้เพื่อน
ขอได้เงินเดี๋ยวไป
ฮัลโหลจ้าว่ายังไงจ้า
Thank you นะคะ
น้องโกเกียวน้องนาริตา
Thank you
กลางมุ้งพี่น้องเพราะว่ายุ่งหลายอยู่นี่ ยุ่งหลายจักหน้อยก็เลยได้กลางมุ้งให้เด็ก
หอมแก้มย่ายน้ำ หอมแล้วรู้ได้หอมต้องสูดกับไปแต่ถ้าหอมมาแบบเนี้ย แล้ว
เข้าพักเลยค่ะ
ให้ด้วยใจกันตาม
พี่ยายให้หนู20 บาท
ๆป๊าดมึงดูเลขท้ายด้วยนะในให้ซีดูเร็ว
แต่งั้นได้จัดไว้เด้อ
เงินเนี้ยจัดป่ะนี่49เด้อลงถ่าย49 949
หนูซื้อเลขไม่ใช่เด็ดเลข ป้าแจ๋ว
สรุปเอาเลขตัวนี้ใช่ไหมที่ซื้อไม่ออก
ก็จะว่าให้ซื้ออีกเลขหนึ่ง
949
เบิ้งเลขอีกแล้ว
แม่แพรว
โกกีเบอรี่
คนสวย
แม่แพรวน่ารักที่สุดเลย
วันนี้
อานิสงส์ที่มีวันนี้ก็เพราะว่าได้สะใภ้ดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะ
เออ
ถ้าไม่อยากจะยองนะเพราะว่าต้องดูกันยาวๆ
เออ
เพราะฉะนั้นถึงไม่ยองไง เออประมาณเหมือนยอง
ชม
ชม
ยองอะไรคะยอง
อย่างคะยอง
ถ้า
ยองยอง
ป้าไม่ยอง
มันยังแบบว่ามันต้องใช้เวลาไงเพราะฉะนั้นยังไม่ยอง
ป้าไม่อยากยอง ยองนี่คือยองเบาเหรอยองเบางี้เหรอ
ยังไม่ชม
อ๋อ
ใครจะชมชมไปแต่ตอนนี้ยังไม่ชมเราต้องให้การเวลาเบิ่งลูกเบิ่งเต่าเบิ่งแย่ง นั่นแหละ ป้าปูแบบเหมือนเดิมนั่นแหละ อยู่กับยายจันชิดที่ชิดเยี่ยมเหมือนเดิม เบิ่งแล้วปฏิภาณจะ หอมแก้มเยอะ เหม็นหรือหอม อันคือเก่งเนี่ยมันปกติว่าเหม็น
เขาเห็นกล้องเขาทำงานเปลี่ยนอยู่เนาะ
ปกตินี่หอมแก้มของเราเห็นแบบนี้ได้ไหมพ่อมึง เฮ็ดแบบนี้ดีไหม
ป้าปูขึ้นหนาแดงแทบจ้าไปเฮ็ดอย่างมาก
ถ้ากินเบียร์หนึ่งกระป๋องข้าวเมา
อย่าแปลงร่างเด้อขอลอง
เบอร์ไหนข้าวเมา
สาวอ้อยคือบ่เห็นนะสั่น
พี่อ้อยแล้วมีงานประจำแล้วด้วยแล้ว
อ้อยคือน้ำอ้อยแม่นบ่สาวน้ำอ้อย
ก็รุ่นเดียวกัน กระเป๋าฉันไปไหนเลย
มึงจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
แล้วมึงจะใส่หมวกเรื่องห้างอย่างขอลอง
ก็สวยไง
อุ้ย
โกกี
นั่งเหมือนลูกในลูกไอพีเนาะ
พีดยัง
พีต้อง
โอ
โอ้ยมีแต่คนบอกว่าเหมือนนะคะ
้
มันเหมือนนี่ดีเด้
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานใครก็เหมือนเมื่อวานใครพูด
เมย่าเองนะคะพี่แผว
เหรอ
เหมือนอยู่
เมย่า
ย่าเอาไปเทียบ
หนูกินยาฆ่าหญ้าไปหรือเปล่ากี่ขวด
โอ้ย เอากระเป๋าเงินหนูไปใส่นะผมลักขโมยอีกแล้ว
น้องอ้อยไปไหนสันน้องอ้อยอยู่ไหน
น่าจะอยู่
โอ้ยมันเหมือนน้ำตา
FC ก็ถามหาครั้งแท้
แต่หยิบของคนกูยังขี้เกียจแต่ไม่จะไม่รักนั่นไง
ปาปูแล้วกินเบียร์ แล้วกินเบียร์หนึ่งกระป๋องไปแล้วหน้าแดง FC บอก
เก็บลูกกับยาเหมือนนั่งหยิบมาเอาของคน
กินเบียร์แล้วระวังคนปองร้ายนะถ้าเมาแล้วเขาจะว่าเหม็นแล้วว่า
มาหลดบีกว่ามันจะแตกแถวพอ
ก็ถามว่าของก็ว่าเนี่ย
ป้าปูเป็นพี่สาวพ่อพี่บิ๊กเหรอ ใช่จ้า
เราให้ฟังเลย
คนนี้เป็นพี่สาวของคุณบุญรอดจ้า มาไลฟ์แต่ละครั้ง FC ก็ไม่บางคนเพิ่นก็ไม่ได้ดูไงเพิ่นก็จะถามวนๆหน่อย คนนี้เป็นพี่สาวของคุณพ่อควายเนี่ยเป็นป้าแท้ๆนะอันนี้ก็เป็นคนน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ญาติกับไม่ใช่เป็นลูกพี่ไม่ใช่พี่น้องกันโดยตรงเป็นลูกพี่ลูกน้อง เป
แต่ว่าเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ
็นลูกสาวของป้าอึ่ง
ป้าเอือง
ก็คือ
ป้าเอืองพี่คนโต
พี่ของทุกคน
ป้าอึ่งอยู่นี่ไหมไม่มีป้าอึ่งอยู่นี่
แต่ว่าหนูอ่ะเป็นพี่ใหญ่สุดนะเป็นพี่ของพี่
ป้าเอืองก็อยู่ในหัวนี่ในหัวนี่
ถ้าตาม
ขันอยากหัวปื้งไปนานใดก็เบิ้งอีน้ำตาลนี่ละจ้า
อันนี้ B
แบบนี้ละค่ะ
สวยเหมือนแม่นะ
A
แต่ว่าป้าเอืองคือป้าปูเด้อจิบอก
B I
น้องโกฉ่ำมาก
E บาร์บี้
จ้ะไนกี้
ใช่อ่านว่าบาร์บี้
บวกอันนี้เป็นของอ่ะนิวยอร์ก
สีชมพูเหมือนกันเลยนะจ๊ะเหมือน
นิวยอร์ก
ใครบอก
ลองฮัลโหลซิมีคนโทรมาฮัลโหลฮัลโหล
ของนิวยอร์กของอันยากิวไอ้เขาเอิ้นหยังเบสบอล
ฮัลโหลฮัลโหล ใครเอ่ย หน้าไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้มันยี่ห้อนิวยอร์กของทีมเบสบอล
จ้า นี่ก็ยัง
มันบ้านนอกอยากใส่ของนิวยอร์ก
เอ้า น้ำตาล ไม่ช่วยกู
โตกี้นี่แหละ
ฮะ
โอ้ยมันนอกมัน
ตะกี้นั่นกูกี่แซงสิล่ะ
มันได้อะไรกันใส่ได้ค่ะยี่ห้อแล้วยังใส่ตลาดนัดหลาย
เธอมีช่วงอย่างนี้นะตัวเกียร์
โมแม่นอันนี้ของ
พี่น้าปูว่าหนูเนี่ย
เอาเอาถาเอาถา
น้าปูบอกว่าอยู่บ้านนอกอยากใส่ของยี่ห้อว่าสัน
โมแม่นฉัน เป็นคนบ่มีอันยี่ห้อไงฉันหยังก็ได้แต่ว่าฉันเล่าให้ฟังว่า
เราสิมาว่ามวยอย่าง
อัน NY เนี่ยคือนิวยอร์ก
นี่ต่างมาดูของเสริมสวยไหม
อันนี้ของพ่อปูนะ
มาดูของเสริมสวยมา
รู้อยู่จ้า คุณหญิง
เอามาให้ฟังดูว่ามันเป็นมั่งไหนเอาเถียงกู
บอฮูแต่ว่าเขาไปอยู่ในนั้นน่ะมันเขียนว่า LA
เอาถามพี่เบียก
จ๋า
NY นี่บอกที่มาที่ไปมันเสีย
ก็ดิวยอร์ก
คือยี่ห้อของอะไร
หูอยู่
เป็นยัง
หัวหยังยี่ห้อของหยังของทีมฟุตบอล
กับ
เอาที่บุญบอลหรือที่เนี่ย
เมื่อ
ทีมเบสบอล ทีมเบสบอลนี่เขาจะใส่ยี่ห้อนี่
แล้วไง
ต้นตำรับเขาเจ้า
ใช่
แล้วไง
อ่อยฟัง
แล้วคือต้องการความชนะ
โฆษณาไปอ่อยฟังที่มาที่ไป
แต่บอลยอกโอเคไหม
มันหาว่าเขาใส่เสื้อ
ตลาดนัดยัง
ตลาดนะ
มาพาเข้าสู้มันหน่อยอยากใส่ของ
ทักทายพี่น้องน้องน้ำตาลน่ารักจังวันนี
ขอบคุณค่ะเจ้าของบ้านไม่ใส่ตลาดนัด
้
ตลาดนัดอย่างกันที่มันถุงทิ้งหน้าตัวมันเถื่อนตัวละ 99 บาท
น้องน้ำตาลน่ารักวันนี้มาเยี่ยมยามคุณย่าไม่ FC ไม่เห็นเลยเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งทำเลย
เที่ยวได้อย่างค่ะ
อ่ะทำไปอ่ะหน้าวิ่งมาจ้าเอ๋เร็ว
หนึ่งสองสาม
เออทำไป จ้าเอ๋
เอาฟันหายไปไหนน่ะ ไหนดูฟันซิอ่ะดิเอาฟันหาย FC เห็นฟันไหม ฟันเสีย อุ้ยฟันคือเสียบัดนี้ไหนพ่อดูพ่อจะตามหาฟันหนูก่อน มันยังอยู่ไหมนี่
พี่เอาวันนี้เอาอะไรมาขายบ้างเนี่ยจะดู
โอ้ย ฟันอะไรนี่เดี๋ยวดูสิ FC ดูสิดูสิ เอา
เมื่อยังขึ้นเตียงยังอยู่
คันบอลอดอะสิบอยู่ไงไหนฟันไหน
แม่มึงว่า
ข้างบนข้างบน ข้างบนสิฟันบนสิ
จ้ะ ไม่ตาย
เออเหอ
ไม่อยากเรียกหลังมันรอยย่อย
อยากนอนแล้ว
ผู้ใดกินอะไรเนี่ยให้ย่อย
เราตื่นแล้วเหรอคะ
น้ำตาลเป็นลูกป้าปู
อย่ามาเป็นเถอะ
หรือลูก
โอ๊ย
หรือลูกของลูกป้าปู
พี่ถือจับ
ไม่ได้
เขาท่าน
นอนละ 18 รอบ
อยากเป็นนะคะ
เป็นลูกของพี่สาวป้าปูจ้า
ไม่ได้อยาก
น้ำตาลเป็นลูกของพี่สาวปูไม่ใช่ลูกของลูกป้าปู ลูกป้าปูนั่นใหญ่แล้วแต่ว่า
อย่าไปรอที่พวกมันเยี่ยม
น้ำตาลเนี่ยเป็นลูกของพี่สาวป้าปูคือ เป็นป้าของน้ำตาลไอ้เป็นหน้าน้ำตาล
เป็นป้าของไอ้บิ๊กโอ๊ย
บ่แม่นอันป้าปูเป็นหน้าของน้ำตาล
เป็นนางสาวที่แสนสวยรวยเสน่ห์
เป็นน้าของน้ำตาลเป็นป้าของพี่บิ๊กค่ะ
เป็นมหาเศรษฐีดูไบ
ดูไป
ไปเอาแล้วจัดเตียงแล้วเดี๋ยว
เอาแม่ขึ้นเตียง
ยาย
อันน้ำตาลเอาไปเอาขึ้นไป
1 2 3 4 5 6 7 8ไป
แล้ว อยากขึ้นหรือเปล่า
ไปยัง
เอาคือโตเกียวใช่ไหม
พี่โตเกียวป่ะ
โตเกียวอีละหูกันใหญ่ดังกระด้ง
คือโตเกียวเด้อ
หัวแหลมๆป่ะ
แมนคือโตเกียว
คือโตเกียวมาข้างขางสิแม่โตเกียวแท้หัวแบบนี้ ได้กลับไปให้คุณย่าหรือยังคุณย่ายกมือเลย
ป้าเห็นหัวโตเกียวป้า
ยกมือเลยคุณย่าหรือยัง
ช็อก อายายจันป้าว่า
มานวดให้ยาย
อันหัว หัวเต็มหัวเลย
มามามาจับมือยายหน่อยเร็ว
ว่าพี่ทานข้าวยังคะยังค่ะ
หนูเอานี่ออกมาที่เอาออกมาที่ได้ไหม
พี่แพลวสั่งอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
เอากี่อัน
เอาซื้อแล้ว
เอามาสักห้า
ถึงแล้วค่ะ
อืม
เอามาป้อนแม่หน่อยค่ะ
ยังมีอีก moment หนึ่งนะพี่อย่าลืมนะ
ป้อนแม่หน่อยเร็ว
พี่ moment
มาให้แม่ก่อนหน่อยเร็ว
ยายจันอุ้มโตเกียวนะอย่าลืม
พี่ตามมาให้แม่
จ้า
moment นี้นะ
ก่อนหน่อยเร็ว
จ้าจ้า
พี่ตามมาให้แม่ก่อนหน่อย
โอ้ยสาวโมเมนต์
moment นั้นเป็น moment สำคัญไงก็ว่าพาโตเกียวมาหายาย
ไม่หาแม่หรอไม่อยากก่อน